กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการหัตถจิตนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคุณผู้ชมยังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง
ครับ
เอส เอ็ม เอส ให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวรวมไปถึงออกแบบลายเซ็นกันได้นะคะที่สำคัญผู้โชคดียังเหลืออีกหนึ่งท่าน
หนึ่งท่านนะท่านผู้ชม
มาลุ้นกันนะว่าจะเป็นใครที่มีโอกาสได้รับไปนะคะกับล็อกเก็ตบรมครูพระพิราพนี่เองนะคะนอกจากนี้ใครอยากจะลงทะเบียนนะคะสำหรับพิธีไหว้ครูมหาบุรพาจารย์นะคะตอนนี้น้องๆทีมงานด้านนอกรอรับโทรศัพท์กันเลย
ครับ โอ้โหตอนนี้นะฮะถึงว่าหลักร้อยขึ้นร้อยร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะฮะกลัวว่าเกรงว่านะถ้าแค่อาทิตย์เดียวนะฮะท่านก็คงอาจจะกลัวเต็มก่อนนะฉะนั้นรีบโทรกันมานะฮะสอบถามรายละเอียดกันนิดหนึ่งครับ
โอ้ ค่ะ ใช่แล้วนะคะก็สองวันด้วยกันนะสี่และห้าเมษายนใครสะดวกจะมาสองวันก็ลงทะเบียนได้เลยนะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ด้านหน้านี้นะคะต้องรีบโทรเข้ามาแล้วครั้งนี้เราจัดที่กันตนามูฟวี่ทาวน์ศาลายาจังหวัดนครปฐมกันด้วยนะเอาล่ะแต่ว่าตอนนี้มาในส่วนของ
ครับ
เอส เอ็ม เอส กันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ครับมาที่ S นี่ครับ
คุณประสิทธิ์การเงินไม่ดีขอวิธีแก้ไขกรรมเก่าค่ะ
ไม่ได้ครับกรรมเก่าไม่มีทางแก้ไขได้นอกจากกรรมดีเนี่ยเอามาละลายพฤติกรรมความดีไว้เยอะๆนะครับแล้วก็ให้มีความแก่งกล้าเปรียบเสมือนน้ำที่ตั้งไว้แก้วหนึ่งนะฮะจะเป็นน้ำดีน้ำชั่วก็ตามถ้าเราความดีเข้าไปเยอะๆน้ำก็ล้นมานะน้ำนั้นก็จะเป็นน้ำที่ใสสะอาดเพราะทำคุณงามความดีแต่ถ้าแก้วนั้นเป็นน้ำดีแล้วคุณเอาน้ำชั่วใส่ไปพอน้ำดีมันออกมาหมดปุ๊บเนี่ยน้ำชั่วมันลงไปก็จะแดงกรรมเก่าก็จะเกิดขึ้นแนะนำทำบุญเจริญกรรมฐานสมาธิที่เราคิดว่าดีที่สุดก็คือหนึ่งให้อภัยทานสองเดินกรรมฐานสมาธิเยอะๆนะครับแล้วก็มีโอกาสทำบุญสร้างกุศลให้กับวัดวาอารามต่างๆด้วยใจจิตสะอาดที่บริสุทธิ์นะตรงนั้นแหละแล้วก็จะทำให้คุณประสิทธิ์นะฮะมิตรแท้เนี่ย
อืม อืม
ไปได้ดีไปได้สวยกับชีวิตทันทีครับนะฮะคุณประสิทธิ์นะครับลายเซ็นนี้เลยครับ
ส่วนใครที่อยากทราบเรื่องราวของศาสตร์ลายเซ็นนะพรุ่งนี้นะต้องมาลุ้นกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณทุวดารานะขอถามหุ้นที่กำลังจะลงทุนจะประสบความสำเร็จแค่ไหนค่ะ อืม
นิ่งเลยครับถามเรื่องหุ้น ถ้าว่าคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้น
เล่นหุ้น
ทีนี้หุ้นเนี่ยมันเป็นตัวเสี่ยงอย่างหนึ่งนะฮะถ้าถามเอาตามนี้นะถามตรงๆเลยหุ้นที่ประสบความสำเร็จที่เกิดขึ้นคุณอ่าที่คุณจะได้เนี่ยตอนแรกมันโลแบตเตอรี่ไปก่อนคือไม่สำเร็จเท่าที่ควรแต่ถ้าจะดีขึ้นเนี่ยช่วงไหนนะครับเหมือนผมส่งเสริมคุณไงก็ไม่ทราบแต่ถ้าถามแล้วนี่นะฮะก็เป็นสิทธิ์ของคุณที่จะถามได้มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นฟังดีๆนะฮะเดือนพฤษภาฉะนั้นช่วงนี้ไม่น่าเสี่ยงครับนะฮะ
นะคะรอจังหวะ
รอจังหวะ
รอจังหวะละกันนะคะคุณทุวดารา
นะครับ ชัดเจนนะครับ ครับนี่ฮะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
เดี๋ยวจะมีวิเคราะห์เจาะหุ้นเรื่องหุ้นอีกนะ
โอ้
หลายเรื่องเหลือเกิน
นอกจากโชคลาภแล้วนะอาจารย์
กลับมาดูครับ
คุณธเนศค่ะ ปีนี้จะมีโชคใหญ่บ้างไหมคะ
เอาถูกรางวัลใหญ่ไม่มีครับแต่เล็กๆพอมีเรื่อยๆนะฮะเหมือนที่เคยได้อันนี้ตามนั้นเลยครับชัดเจนนะครับ
ส่วนใครได้รับการแบบลายเซ็นจากอาจารย์แล้วอย่าลืมนะคะส่งจดหมายแนบซองเปล่าติดสแตมป์จากหน้าซองถึงตัวเองกลับมาที่รายการกันด้วยเอส
ครับ นี่ฮะ ครับ
เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณอธิวัฒน์สุขภาพไม่ดีขอลายเซ็นค่ะ
คุณต้นนะฮะในสุขภาพไม่ดีผมแนะนำให้เจริญสมาธิกรรมฐานช่วยได้ระดับหนึ่งเขาว่าศีลเป็นยาทาวิปัสสนาเป็นยากินถ้าทั้งดื่มทั้งกินก็คือให้มีศีลเยอะๆเอาคุณพอมีอยู่บ้างแล้วแหละแล้วก็กรรมฐานสมาธิดูแลเรือนร่างเราให้ดีขึ้นสุขภาพไม่ดีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอบารมีครูบาอาจารย์อ้าวมอบให้หนึ่งองค์เลย
อ่า
มาปกปักรักษาให้คุณอภิวัฒน์สุขภาพกายสุขภาพจิตดีดีขึ้นนะฮะครับ คุณอธิวัฒน์ครับลายเซ็นนี้เลยครับ
และไปอีกหนึ่งท่านนะคะ ได้รับล็อกเก็ตบรมครูพระพิราบไป
นี่ฮะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณธนพัฒน์นะคะมีพระบอกว่ากุมารที่ได้มาใหม่เป็นของไม่ดี
ครับ
ต้องทำอย่างไรครับ ศิษย์มีครู
เดี๋ยวก่อนมีพระเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ขอวิเคราะห์ดีกว่าแต่บอกงี้แล้วกันนะฮะนะผมไม่ได้ขออนุญาตนะฮะพระชมหลายหลายรูปเลยกันคือคำวิเคราะห์เจาะลึกของแต่ละท่านก็แตกต่างวิชาก็แตกต่างกันออกไปเมื่อนะรับรู้ว่าท่านไม่ดีนะฮะเราก็อย่างนี้สิครับเจ้าของเนี่ยพยายามนั่งสมาธิกรรมฐานแล้วก็อธิษฐานจิตคนเราปลุกเสกน้องกุมารให้มีพลังได้นะเขาเรียกว่าอธิษฐานจิตนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสมมาแล้วก็อธิษฐานจิตน้องกุมารนั่งกรรมฐานเยอะสิครับน้องกุมารจะได้ให้โชคให้ลาภเพราะว่าบุคคลท่านใดที่นั่งกรรมฐานเยอะๆสวดมนต์ดังๆให้เทวดาอยู่ใกล้เคียงมากแน่นอนวัตถุนั้นถึงแม้จะเป็นของไม่ดีหรือว่าไม่มีพุทธคุณมากมายพอได้รับเสียงสวดมนต์ได้พระกรรมฐานที่เรามีอยู่แล้วก็แผ่ให้ถึงกุมารที่เรามีอยู่ของจะกลายเป็นของดีของขลังขึ้นมาในบัดดลเลยครับศิษย์มีครูตามนั้นเลยครับ
อืม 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 จ้ะ
น่าจะได้ลายเซ็นแล้วแหละถ้าใช้คำว่าศิษย์มีครูตามนั้นครับ
อ่า เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณณัฐสุภานะคะ
ว่าอย่างไร
บอกว่าถ้าจบม หก ไปเรียนต่างประเทศได้ไหม
น้องๆอันนี้ ครับ
อ๋อ
จะเรียนต่างประเทศได้ไหมนะภาษายังไม่แกร่งกล้านิดนึงนะฮะลองเน้นเรื่องภาษานะครับเดี๋ยวนี้ต้องกวดวิชาก่อนเดินทางใช่ไหมฮะ
อืมใช่ค่ะ
นะครับเขาเรียกอะไรน้องมวย
ก็ไปเป็นติวเตอร์กันไปติวกันก่อนนี้
อ่า ติวก่อนเข้มข้นนิดนึงเพราะว่าน้องมีโอกาสทิศทางมีไหมมีจังหวะเรื่องการเงินก็ยังมีแรงส่งอยู่ฉะนั้นเรียนคณะอะไรดีนะครับบอกว่าเรียนด้านมนุษยศาสตร์นะครับมนุษยศาสตร์นะครับมีไหม
อ่า มีค่ะมี
มีนะนั่นแหละประมาณนั้นเลยแล้วเรียนด้านการทูตยิ่งไปได้ดีได้สวยเพราะน้องเองถามว่ามีพื้นไหมน้องก็มีนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นรอยหัวเลี้ยวหัวต่อนิดนึงถ้าเราส่งเสริมเติมเต็มตั้งแต่แรกไปในส่วนที่จะต่อยอดของเดิมไปได้ดีไปได้สวยนะครับอนาคตอยู่ข้างหน้าและก้าวไปให้ถึงนะฮะฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
น้องณัฐสุภา
โอเคไหมน้องม้วย
โอเคเลยค่ะอาจารย์วันนี้
ฝันให้ไกลเรื่องไปให้ถึงด้วย
ใช่แล้วนะวันนี้เรื่องราวเข้มข้นมากนะคุณผู้ชมส่ง
ครับ ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้นะคะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
มาที่ท่านนี้เลยครับ
คุณสุภานีนะคะ อ่า บอกว่าโรคที่เป็นจะหายหรือเปล่า โชคลาภด้วยนะ ดวงปีนี้เป็นอย่างไร
ประเด็นแรกที่ป่วยอยู่ไม่หายได้แค่ทุเลาแล้วก็ดีขึ้นแต่ถามว่าในช่วงนี้มันจะหนักกว่าเดิมยังครับยังเป็นช่วงที่ดูแลตัวเองได้ดีอยู่โชคลาภมีไหมพอมีอยู่ดวงปีนี้เป็นดวงกำลังจะขยับปรับเปลี่ยนนะเขาว่าจะได้ทุกขลาภได้การเงินการทองมาต้องป่วยเจ็บรักษามีแนวโน้มเรื่องการผ่าเจาะด้วยจะซ้ำซ้อนปีนี้นะฮะขออภัยในชีวิตเนี้ยตั้งสองหนขึ้นไป และยังไงดีอาจารย์ก็นั่งสมาธิกรรมฐานนะครับแล้วก็ให้อภัยทานเยอะๆมีโอกาสให้ทำบุญทำทานให้กับสรรพสัตว์นะโดยเฉพาะสัตว์ใหญ่นะฮะแต่ตามที่เป็นเขาว่าโรงฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะฮะปล่อยชีวิตโคกระบือผลดีมาแน่นะครับกับตัวคุณ
อืม อืม จากคุณสุภานี
สุภานีลายเซ็นครับ
คุณผู้ชมนะคะที่เป็นทั้งผู้โชคดีได้รับทั้งวัตถุมงคลจากอาจารย์รวมไปถึงลายเซ็นอย่าลืมส่งจดหมายแนบซองเปล่าติดสแตมป์จากหน้าซองถึงตัวเองกลับมาที่ Miracle Channel ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณกรพงศ์ จะมีโชคมีลาภในปีนี้หรือเปล่าติดกรรมอะไร
เรื่องกรรมนี่สังเกตไหม
อืม
กรรมนี่จะมีถามทุกท่านทุกวันเลยนะฮะตั้งแต่เรานำเสนอเรื่องราวของกรรมเอาผมไม่ดีนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ละชั่วโกกรรมเนี่ยสิ่งที่ดีนะทีนี้กรพงมาถามเลยว่าโชคลาภมีไหมในรอบปีนี้ใช้คำว่าปีนั้นแสดงว่ามีถึง สามสี่ หนติดต่อกันด้วยนะครับแล้วก็ไปในช่วงนี้ช่วงกลางๆปีฉะนั้นช่วงต้นปีถึงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมช่วงนั้นมีแค่ลุ้นแล้วก็ไม่สมหวังแต่กลางปีไปแล้วมีลุ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วติดกรรมอะไรสภาวะติดกรรมเพราะว่าการลักการขโมยการยืมโดยไม่ได้ค่ำคืนเขาแล้วเจ้ากรรมนายเวรกำลังแวะเวียนมาระวังเรื่องหนี้สินซ้ำซ้อนเกิดขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ
อืม คุณกรพงศ์นะลายเซ็นนะคะ
ลายเซ็นครับ
ใครจะโทรเข้ามาลงทะเบียนกันนะสำหรับพิธีไหว้ครูที่จะเกิดขึ้นนะคะเบอร์โทรศัพท์ด้านบนนะคะ
ครับ
โทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้เลย
ตอนนี้ยังพอไหวเดี๋ยวเต็มซะก่อนนะฮะเพราะว่า วันศุกร์ท่านก็ต้องเข้มข้นนะฮะต้องโทรตั้งแต่ช่วงประมาณสี่ห้าโมงเย็นเลยพอช่วงพอโทรกันหกโมงปุ๊บเนี่ยหมายถึงศุกร์ที่ถึงพรุ่งนี้นะครับก็จะกลายว่าในช่วงจัดรายการนะเขาก็โทรมาเดี๋ยวไม่ได้รับสายเดี๋ยวเสียใจต้องโทรมาห้าโมงสี่โมงเลยนะครับเราก็ได้นั่นไปนะฮะจะได้ลงทะเบียนให้ทันกันแต่ตอนนี้มีเวลาโทรกิ้งก้างกันก่อน
อืม สมมติว่า ใช่ เดี๋ยวไม่ทันกัน อืม ใช่ค่ะลงทะเบียนกันก่อนได้เลยนะ
ครับ
เอส เอ็ม เอสต่อมาค่ะ
ครับผม
คุณจันทิพย์ การเงินแล้วก็ค้าขายอะไรดี
ค้าขายอะไรดีค้าขายพวกที่นอนนะฮะผ้าห่มดีนะฮะพวกเสื้อผ้าพอไม่ได้นะครับให้ใช้เนี่ยพวกเสื้อที่นอนนะหรือแม้แต่ของที่เป็นนะของอ่าเวชภัณฑ์สำอางนะครับคืออาจจะเป็นขายตรงก็ได้นะครับพวกนั้นจะทำให้คุณจันทิพย์นะครับ
อืม
ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังได้ดีนะครับแนวนั้นเลยนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ คุณ คุณชุติมา การเงินจะดีไหมคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรคุ้มครอง
ชุติมาเนี่ยเหมือนมีเทพนะฮะเทพทางฮินดูนะครับศาสนาฮินดูเนี่ยเขาคุ้มครองปกปักรักษาบางทีบางสิ่งขณะเดียวกันนะคุณเองนะก็จะมีบางที่ขณะที่นะในขณะที่นิมิตหรือนั่งนั่งวิปัสสนาเนี่ยช่วงนั้นนะเหมือนจะมีคนหนวดเขามากๆอายุมากๆมาอยู่อาศัยในเรือนร่างด้วยแล้วทำไงให้สร้างบารมีร่วมดีครับนั่งสมาธิมากเจริญสมาธิแล้วก็แผ่ถึงเทวดาที่คุ้มครองด้วยก็จะทำให้สิ่งต่างดีขึ้นนะครับอ่าดีทั้งการเงินการงานแล้วก็เรื่องของความเป็นอยู่กับชีวิตด้วยนะครับ
อืม คุณ คุณชุติมานะคะ
ชุติมาลายเซ็นนะครับลายเซ็นนี้เลยมอบให้ครับ
ตอนนี้ยังมีเวลาส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาให้อาจารย์วิเคราะห์เรื่องราวหรือว่าออกแบบลายเซ็นกันได้นะคะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณอัธสิทธิ์ทำยังไงถึงจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตด้วยค่ะ
สิ่งดีๆในชีวิตก็คือคิดแต่สิ่งดีๆนะครับมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นหรอกก็แน่นอนในจังหวะคุณนะฮะสมมุติว่าเราคนอื่นนะเพื่อนๆเนี่ยเวลาเขาลงทุนปุ๊บเนี่ยพอคุณเขาทำดีเนี่ยพอคุณไปลงปุ๊บเนี่ยแป๊กทันทีเลยเพราะว่าจังหวะไม่เหมือนใครเพราะว่าเราไม่ได้สร้างบุญในอดีตนะจึงไม่มีผลบุญมาส่งเสริมเติมเต็มแนะนำเลยครับว่ารอบปีนี้ถ้าจะทำสิ่งใดก็ตามให้หยอดไปก่อนวันละสิบบาทห้าบาทแล้วก็นำเงินของเราเนี่ยนะฮะก่อนที่ทำกิจการใดๆนำเงินนั้นแบ่งครึ่งแบ่งส่วนไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารซื้อปูนทรายนะหรือแม้แต่ทำถนนนะพระพุทธหารจอมราชันก็ได้ไปไหว้กับสักการะใครขอพรท่านเนี่ยโอ้โชคลาภตรงนี้ดีมากๆเลยนะหลายหลายคนนะพูดถึงกันนั่นแหละฮะทำอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยชีวิตก็จะเปลี่ยนไปลายเซ็นเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าทำบุญคิดดีทำดีก็มีชัยไปฝากครึ่งพร้อมกับลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนหน้าที่การงานเปลี่ยนการเงินให้เป็นสิ่งที่ดีครับ
อืม อืม คุณอัธสิทธิ์นั่นเองนะ ฉะนั้นใครที่อยากจะเดินทางไปกราบสักการะนะคะ บูชาพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันตอนนี้ก็เดินทางไปได้
อย่าไปทิ้งท่านนะฮะ
อืม
เราไม่เคยจะทิ้งท่านเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปทำถนนหนทางอีกนะฉะนั้นสิ่งที่เราทำด้วยกันทำหัวใจครูนะศรัทธาพระนะจะเป็นโครงการอย่างต่อเนื่องนะครับของพวกเราครับ
ใช่ เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณณัฐริตานะคะ จะสอบบรรจุผ่านหรือเปล่า ผ่านไปสองรอบแล้ว ตอนนี้เหลืออีกสองรอบค่ะ ลายเซ็นได้แล้ว
ไอ้รอบที่สามหน้าสะพรึงกลัวรอบที่สี่ไม่ต้องลุ้นนะครับผ่านแน่ๆรอบสามนะมันมีทั้งวิเคราะห์แล้วก็นะวิเคราะห์แล้วก็บางครั้งใช้ศักยภาพเฉพาะตนซึ่งผมเองว่ากลัวรอบสามครับรอบสี่ผ่านฉลุยครับนะแนะนำของบารมีครูเลยเนี่ยที่ข้างหลังเรานะครับว่าอธิษฐานจิตสำเร็จแล้วนะฮะเอาความสำเร็จนั้นมาฝากครูก็แล้วกันผมว่าสำเร็จครับนะ
คุณณัฐริตาเอาลายเซ็นได้แล้วค่ะ
ชื่อเด่นลายเซ็นต้องดีด้วยฉะนั้นใช้ลายเซ็นครูให้ไปเลยนะครับลุยนะฮะรับรองไฟเขียวผ่านตลอดครับ
ไม่ให้แล้ว จ้ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณณัฐวัฒน์ขอลายเซ็นค่ะ
ได้เลยครับณัฐวัฒน์ลายเซ็นนี้นะครับ คุณณัฐวัฒน์กับลายเซ็นส่งเสริมชีวิตเลยครับนะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ คุณภูริพัฒน์ขอลายเซ็นแล้วก็ถามว่าทำยังไงชีวิตถึงจะดี
ตอนนี้กล้าๆกลัวกับสิ่งที่จะตัดสินใจไปแค่นั้นเองนะฮะในสภาวะความกล้าๆกลัวอาจจะทำให้ความล้มเหลวหรือว่าอ่อนล้าโรยแรงช่วงขณะหนึ่งเหมือนกับคุณเองนะต้องตัดสินใจคนเดียวยังไม่มีที่ปรึกษาฉะนั้นแล้วคนรอบข้างเป็นที่พึ่งที่ดีก็คือพ่อแม่นะครับหรือมิตรภาพเพื่อนๆที่เขายังค้ำชูอุปถัมภ์ได้อยู่แต่ถ้าให้คุณตัดสินใจเพียวๆคุณไม่มั่นใจพอนะครับเหมือนคุณกำลังจะตัดสินใจที่ผิดอยู่นะฉะนั้นเดินกลับมาสักครั้งหนึ่งแล้วถ้ามองไม่ออกทำไงอาจารย์ไม่มีใครที่พึ่งแล้วลองนั่งสมาธิกรรมฐานแล้วก็กำหนดลมหายใจระลึกถึงปัญญาตัวนี้มันจะมีตัวดวงปัญญาให้เกิดขึ้นนะเวลานั่งสมาธิเยอะๆแหละแล้วก็ค่อยตัดสินใจอย่าตัดสินใจด้วยความไม่ในปกติในเรื่องของสภาวะจิตมันจะมีปัญหาเพราะคุณกำลังตัดสินใจที่ผิดนะครับชีวิตอาจจะเดินไม่สมหวังเท่าที่ควรแนะนำให้คุณรับแผ่น
อืม
วี ซี ดี ส่งจดหมายมาขอผมก็จะมอบให้แผ่นกสิณไฟเตโชธาตุฟรีๆไม่เสียสตุ้งไม่เสียสตังค์ไม่เสียทั้งเวลามีแต่ได้อย่างเดียวครับ
ไม่ ใช่แล้ว อ่ะ คุณภูริพัฒน์นะคะ
เป็นไงน้องมวย
อืม เข้มข้น
ไม่มีอะไรเสียมีแต่ได้ครับ
ใช่มีแต่ได้อย่างเดียวบอกครูให้เสมอค่ะ
ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณปนวัฒน์นะคะ ขอลายเซ็นแล้วก็ตัวเลขมงคล อ่ะด้านหลังเป็นภาษาอังกฤษมาด้วย
ได้เลย ภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนหัวปากกานิดหนึ่งนะครับ
อ่า เนี่ยค่ะบอกว่าเรื่องราวของศาสตร์ลายเซ็นนอกจากจะเป็นภาษาไทยแล้ว ภาษาอังกฤษเองนะคะ ก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาให้อาจารย์ออกแบบลายเซ็นกันได้
คุณได้เลขเก้านะฮะ
อ๋อ
แล้วก็เลขสองสิทธิ์นี้เป็นของคุณปัณวัฒน์ครับเดี๋ยวก่อน
เอาล่ะโอ้โห
กล้อง
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ
ตัวใหญ่ บังนิดหนึ่งครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณ
ครับ
มธุริตานะคะ มีโชคลาภไหมบูชาอะไรดี อยากมีเงินค่ะ
อ๋ออยากมีเงินนะครับโอเคเหมือนเราเลยทั้งสองคนเหมือนกันอยากมีเงินจะได้เอาไปสร้างพระจะได้ไปทำบุญเยอะๆมุมะรุทิตานะฮะการมีเงินเยอะๆก็คือการให้ทานให้ด้วยความจาคะแล้วก็ให้ด้วยจิตอันเป็นเมตตานั่นแหละสละไปนะฮะจาคะสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยของอย่าไปหวงให้ไปแล้วให้เกิดประโยชน์คนอื่นเขาเราก็สุขใจที่ได้แล้วบารมีก็จะเกิดขึ้นบูชาพระสังฆจายนะวัดไหนที่มีองค์ใหญ่ไปขอพรท่านเลยนะครับมะทุริตาไรเซนนี้ครับ
อยากมีเงินเลย คุณ วันนี้วันนี้ต้องบอกว่าเรื่องราวของศาสตร์ลายเซ็นแล้วก็ เอส เอ็ม เอส เข้มข้นมากจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
ก็ใครที่อยากจะโทรเข้ามาลงทะเบียนการเบอร์โทรศัพท์ด้านบนได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตำราความเชื่อโบราณนะคะ
ครับ
วันนี้เป็นเรื่องราวของการบูชาปู่ฤาษีนารอดนะคะ เดี๋ยวฟังจากอาจารย์เลยค่ะ
เชิญครับ กับตำราความเชื่อกับภารจิตวันนี้นำเสนอเรื่องราวการน้อมกราบไหว้บูชาสักการะนะฮะบรมครูปู่ฤาษีนารอดนั่นเองนะครับถ้าเราจะบูชาให้ถูกให้ถูกต้องนะฮะให้ถูกลักษณะแล้วก็ให้ถูกจารีตประเพณีนั้นนะหลักๆเลยให้บูชาด้วยดอกบัวของหอมนะฮะจะเป็นสิ่งที่เป็นหมากพลูบุหรี่นะฮะหรือแม้แต่สิ่งใดที่สามารถจะทำให้ท่านได้หอมระรื่นนะฮะดอกไม้ก็ได้นะพวกนี้นะฮะให้ส่งเสริมเติมเต็มให้มีความสว่างไสวให้ประเทืองเรื่องของอาอาชีพการงานของท่านก็ควรถวายดอกไม้ดอกรักดอกดาวเรืองดอกมะโรแล้วก็กุหลาบเนี่ยครับแล้วก็พร้อมกับน้ำดื่มสักหนึ่งแก้วหมากพลูตั้งหมากพลูนะครับแล้วก็ขนมก็จะเป็นต้มดำต้มแดงต้มขาวคันหลาหูช้างนะครับทองหยิบทองหยอดอะไรพวกนี้นะสามารถบูชาได้ตามที่สามารถจะหาได้แล้วถ้านะถ้าท่านใดที่นะเน้นเรื่องของอาหารเจก็เป็นมังสวิรัติก็ได้หรืออาหารเจก็ดีรวมถึงผลไม้ทุกชนิดนะครับแล้วก็ส้มโอด้วยห้ามบูชานะท่านด้วยเนื้อสัตว์เพราะภาชนะที่นะเคยแตะต้องแล้วเนื้อสัตว์แล้วนะก็ไม่ควรเอามาใช้นะฉะนั้นแล้วควรจะต้องเป็นของที่สะอาดนะฮะก็เป็นพืชนะฮะหรือแม้แต่มังสวิรัตินะครับยิ่งดีเลยนะครับกับตำราความเชื่อวันนี้ครับการบูชาครูปู่ฤาษีนารอดนั่นเองครับ
เอาล่ะ ใช่แล้วนะคะ มาในส่วนของเว็บบอร์ดกันบ้างดีกว่านะคะ จากคุณปิยบุตรค่ะ
ครับ
ว่างานเมื่อไหร่จะได้งานค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นโหราศาสตร์เนี่ยไปเรียนดีไหม
โหราศาสตร์นะต้องเรียนไพ่ทาโร่นะครับหรือไพ่ยิปซีดีมากครับ
อืม
ปิยบุตรครับลายเสร็จครับนะฮะ
คุณปิยบุตร
การที่จะมีเซนส์พวกนี้นะฮะเขาบอกว่าให้เพิ่มนะเรื่องกรรมฐานสมาธิเข้าช่วยมันจะได้เพิ่มศีลเพิ่มธรรมในตำรับตำราครูบาอาจารย์นะตำราตำราโหราศาสตร์ต้องมีอภิญญาจิตหรือดวงตาที่สามมันจะทำให้แม่นและก็เป๊ะวะนะครับ
อืม ใช่แล้วอ่ะอีกท่านหนึ่งคุณจาตุรนต์นะคะ
นะครับ
บอกว่าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่เขื่อนลำตะคองประทับใจมากศรัทธาครูบูชาพระนะ ขอบคุณอาจารย์หัตถาด้วยนะคะ แล้วก็บอกเป็นงานเนี่ยเรื่องของในหน้าที่ดิน
ครับ อืม
มีเบอร์โทรศัพท์ให้อาจารย์เลือกสองเบอร์เบอร์ไหนดีอ่า
ไหนครับ อ่าเดี๋ยวขอดูนะฮะคุณให้มาสองเบอร์นะฮะก็จะลงท้ายด้วยสามสามสองกับอ่าสี่ศูนย์ห้าให้เลือกสี่ศูนย์ห้านะครับเฉพาะคุณจาตุรงค์นะครับธีระวงศ์ขจรนะครับ
อืม
ลงท้ายด้วยสามสี่ศูนย์ห้าดีที่สุดสำหรับคุณนะครับขอบคุณมากที่ประทับใจผมก็ประทับใจคุณเพราะว่าโอ้โหไปแล้วนอนไม่หลับวันพิธีกรรมตื้นปิติมากๆเลยครับปลื้มปิติมากๆครับ
ใช่ จ้ะเอาล่ะนะคะ ก็คุณผู้ชมเองนะคะ จะส่งคำถามเข้ามาจะเป็นทางเว็บบอร์ดแบบนี้ก็ได้
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงสำหรับใครอยากติดตามรายการนะคะ ย้อนหลังกันเข้าไปที่ YouTube นะคะพิมพ์ว่า
ตรงนี้เลย
Miracle Channel เว้นวรรค ที วี Thailand ตามนี้เลยจะได้ไม่พลาดกันนะ เผื่อบางคนอาจจะเพิ่งกลับจากที่ทำงานกันก็จะได้ติดตามกันได้
ครับ
แล้วก็ใครจะลงทะเบียนนะคะ หลังจากจบรายการแล้วก็ยังสามารถโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้ด้วยนะ เอาล่ะ วันนี้หมดแล้วอาจารย์ถาลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ